เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
กลับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการค่ะ แม้ว่าตอนนี้หลายฝ่ายค่ะจะมุ่งความสนใจไปที่การแก้ไขรัฐธรรมนูญว่ารัฐบาลนั้นจะเดินหน้าแก้ไขในวาระสามเลยหรือไม่อย่างไรนะคะแต่เรื่องที่สำคัญค่ะปัญหาหนึ่งที่เชื่อว่าน่าจะเป็นปัญหาที่ทางรัฐบาลนั้นน่าจะให้ความสนใจไม่น้อยไปกว่านั้นนะคะก็คือในเรื่องของปากท้องของพี่น้องประชาชนที่ทางด้านของฝ่ายค้านก็ออกมาท้วงติงค่ะว่าราคาสินค้าของรัฐบาลนี้ค่ะโดยเฉพาะราคาน้ำมันปาล์มได้พุ่งสูงขึ้นจากราคาที่รัฐบาลกำหนดขณะเดียวกันราคาพืชผลทางการเกษตรที่พบว่ามีการทุจริตโครงการรับจำนำมันสำปะหลังที่จังหวัดสุรินทร์และปัญหาราคายางพาราที่ตกต่ำที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยในเรื่องนี้ค่ะทางด้านของพรรคประชาธิปัตย์โดยนายชวนนท์อินทรโกมาสุตโฆษกพรรคประชาธิปัตย์แถลงค่ะว่าวันนี้ราคาน้ำมันปาล์มที่รัฐบาลนั้นกำหนดราคาขายไม่ให้เกินขวดละ สี่สิบห้า บาทกำลังส่งผลให้ผู้ค้าอยู่ไม่ได้เพราะราคาน้ำมันปาล์มที่แท้จริงนั้นอยู่ที่ขวดละ สี่สิบเก้า บาท ขณะเดียวกันผู้ผลิตน้ำมันปาล์มบางรายนั้นเริ่มลดการผลิตในการบรรจุขวดลงแล้วไปผลิตเป็นแบบบรรจุปี๊บหรือว่าถุงมากขึ้นเพราะว่าต้นทุนต่ำกว่าและก็อาจจะส่งผลให้น้ำมันปาล์มบรรจุขวดนั้นขาดตลาดได้
ผมก็ขอเรียกร้องนะครับให้รัฐบาลเข้าไปดูแลอย่างจริงจังมิฉะนั้นเรื่องนี้จะเป็นเรื่องของสองมาตรฐานและเป็นเรื่องใหญ่ เพราะลูกจ้างชั่วคราวของกระทรวงอื่นกลับได้การปรับฐานเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ในขณะที่ลูกจ้างการศึกษาขั้นพื้นฐานของกระทรวงศึกษาธิการนี้ ไม่ได้รับโอกาสเท่าเทียมกับ ลูกจ้างชั่วคราวของหน่วยงานอื่นๆ ผมคิดว่ารัฐบาลมีหน้าที่ต้องเข้าไป กำกับดูแล ในเมื่อเรื่องนี้เป็นนโยบายที่พวกท่านนั้นโฆษณาหาเสียงไว้ ตอนนี้ท่านจะมาปัดความรับผิดชอบด้วยการอ้างความไม่เพียงพอของงบประมาณไม่ได้ แต่นี่ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ตอกย้ำให้เห็นว่าฝ่ายค้านนั้นได้เคยเตือนได้เคยติง รัฐบาลไว้แล้วว่าการใช้นโยบายประชานิยม หว่านลงไปยังประชาชน โดยไม่คำนึงถึงภาระด้านงบประมาณหรือความสมดุลในเรื่องของการใช้จ่ายเงินนั้น จะเกิดปัญหาขึ้น และนี่ก็เป็นตัวอย่างครับ ว่าสุดท้ายรัฐบาลไม่สามารถปฏิบัติได้ตามนโยบาย ที่ได้มีการหาเสียงไว้ แต่ที่มันแย่ไปกว่านั้นก็คือว่าท่านเลือกปฏิบัติกับบางหน่วยงานที่มีอัตรามาก จึงไม่สามารถจัดสรรงบประมาณให้ได้และไม่มีคำตอบ ว่าจะทำเรื่องอย่างนี้ให้กับพวกเขาได้อย่างไร ตรงนี้จะเป็นสร้างเงื่อนไขเงื่อนไขให้คน กลุ่มนี้นั้น กลายเป็นพลเมืองชั้นสองกลายเป็นลูกจ้างชั่วคราวชั้นสองของระบบราชการไทย ก็อยากจะฝากให้รัฐบาลนั้นเร่งเข้าไปแก้ไขแล้วก็ดูแล ลูกจ้างชั่วคราวลูกจ้างชั่วคราวทั้ง หกหมื่นห้าพัน อัตรานี้ ให้เท่าเทียม กับลูกจ้างชั่วคราวของหน่วยงานอื่นๆครับ ประเด็นต่อมาครับ เรื่องของ ราคาน้ำมันปาล์ม ผมคิดว่า รัฐบาลชุดที่แล้วครับ ถูกโจมตีจากรัฐบาลชุดนี้ซึ่งเป็นฝ่ายค้านในขณะนั้น ในเรื่องของราคาน้ำมันปาล์มและผลผลิตน้ำมันปาล์ม แต่ในขณะนี้ น้ำมันปาล์มซึ่งรัฐบาล กำหนดราคาขายอยู่ที่ สี่สิบห้า บาทไม่ให้เกิน สี่สิบห้า บาทนั้นเนี่ย พ่อค้าน้ำมันปาล์มส่วนใหญ่กำลังจะอยู่ไม่ได้
นอกจากนี้ยังขอให้ทางรัฐบาลเร่งแก้ไขปัญหาราคาสินค้าโดยเฉพาะราคาพืชผลทางการเกษตรซึ่งพรรคประชาธิปัตย์ได้รับข้อมูลว่าที่จังหวัดบุรีรัมย์พบว่าลานมันนั้นที่มีการทุจริตด้วยการแอบอ้างโครงการรับจำนำมันสำปะหลังที่จังหวัดสุรินทร์มีการระบายข้าวเปลือกหลุดรับจำนำซึ่งก็ส่อให้มีความไม่โปร่งใส และก็ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีก็มีปัญหาราคายางพาราที่ตกต่ำจากกิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเหลือกิโลกรัมละแปดสิบบาท ส่วนอีกโครงการหนึ่งค่ะที่ทางรัฐบาลนั้นตั้งใจออกมาค่ะเพื่อช่วยเหลือประชาชนแต่กลับกลายเป็นว่าจนถึงขณะนี้ยังมีผู้เข้าร่วมโครงการบางรายนั้นยังไม่รับสินค้าตามโครงการนั่นก็คือโครงการร้านถูกใจค่ะที่ทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ออกมายอมรับค่ะว่ามีความล่าช้าในการจัดส่งสินค้าของโครงการร้านถูกใจพร้อมทั้งเตรียมนำระบบการสั่งซื้อผ่านระบบคอมพิวเตอร์เข้ามาช่วยเพื่อเพิ่มความรวดเร็วในการส่งยอดสินค้านายบุญทรงเตริยาภิรมย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้กล่าวถึงความคืบหน้าของการดำเนินโครงการร้านถูกใจโดยระบุว่าสามารถเปิดดำเนินการได้แล้ว ห้าพันสี่ร้อย ร้านค้าอยู่ในเขตกรุงเทพมหานคร หนึ่งพันแปดร้อย ร้านค้าและต่างจังหวัด สามพันห้าร้อย ร้านค้าซึ่งจะเปิดให้ครบ หนึ่งหมื่น ร้านภายในเดือนนี้ อย่างไรก็ตามยอมรับว่าถึงความล่าช้าในการจัดส่งสินค้าโดยเกิดจากระบบการสั่งซื้อสินค้าที่สั่งผ่านระบบบริษัทไปรษณีย์ไทยและก็ส่งให้องค์การคลังสินค้าเพื่อทำการจัดสินค้ากลับมาให้บริษัทไปรษณีย์ไทยได้นำมาจัดส่งให้แก่ร้านค้าแต่ละแห่ง แต่ต่อไปจะนำระบบการสั่งซื้อตรงผ่านระบบคอมพิวเตอร์เข้ามาช่วยเพิ่มความรวดเร็วในการสั่งยอดสินค้าแล้วก็ป้องกันความผิดพลาดให้เหลือน้อยที่สุด ทั้งนี้ในวันที่ สิบหก กรกฎาคมทางกระทรวงพาณิชย์จะมีการประชุมกับผู้ร่วมโครงการร้านค้าถูกใจทั่วประเทศเพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับแนวทางในการปฏิบัติการสั่งซื้อและการจำหน่ายสินค้าอีกครั้ง ทางด้านนางวัชรีวิมุกตายนอธิบดีกรมการค้าภายในได้เปิดเผยว่าในวันพรุ่งนี้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีจะเป็นประธานในการเปิดงานระดมพลร้านถูกใจกว่า ห้าพัน ร้านค้าในงานมหกรรมรวมพลร้านถูกใจโชว์หวยช่วยไทยช่วยชาติที่อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานีรวมทั้งเปิดศูนย์ call center หมายเลข ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด หก ห้า หนึ่ง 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 ใน หนึ่งร้อย คู่สายที่จะทำการให้บริการในการสั่งซื้อสินค้าของร้านถูกใจอย่างเป็นทางการ นอกจากนี้กระทรวงพาณิชย์จะมีการประชุมกับผู้ร่วมโครงการร้านค้าถูกใจทั่วประเทศเพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับแนวทางในการปฏิบัติการสั่งซื้อและการจำหน่ายสินค้าอีกครั้ง ทั้งนี้ที่ผ่านมาเกิดปัญหาเกี่ยวกับขั้นตอนทางการปฏิบัติมีการสั่งซื้อและจัดส่งทำให้สินค้าไปถึงร้านถูกใจนั้นล่าช้าแต่หลังจากนี้ไปนั้นไม่น่าจะเกิดปัญหาในด้านของการจัดส่งสินค้าไปยังร้านถูกใจอีกเพราะว่ากรมการค้าภายในจะเป็นผู้ดูแลโดยตรงด้วยการปรับวิธีการจัดส่งใหม่และลดขั้นตอนต่างๆลงทำให้สินค้านั้นส่งมือร้านถูกใจได้รวดเร็วขึ้น และเช่นการหากส่งในกรุงเทพมหานครไม่เกินห้าวัน และถ้าหากจะส่งในเขตต่างจังหวัดก็จะไม่เกินเจ็ดวัน เราไปต่อกันที่การปรับราคาก๊าซ แอล พี จี ที่ทางด้านของรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังออกมายืนยันค่ะว่าจะมีการปรับราคา แอล พี จี ในภาคการขนส่งเพื่อสะท้อนราคาตลาดโลกและรัฐบาลนั้นอุดหนุนมาเป็นเวลานานขณะที่ก๊าซหุงต้มคาดว่าจะต้องใช้เวลาอีกหลายปี ในเรื่องนี้เองค่ะนายกิติรัตน์ ณ ระนองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ยืนยันว่ารัฐบาลจะปรับโครงสร้างราคา แอล พี จี ในภาคขนส่งให้สะท้อนราคาตลาดมากขึ้นเป็นลำดับแรกเพราะรัฐบาลได้ใช้เงินกองทุนอุดหนุน แอล พี จี มาเป็นเวลานาน รวมทั้งยังมีการลักลอบนำ แอล พี จี ไปจำหน่ายยังประเทศเพื่อนบ้าน ส่วนการปรับโครงสร้างราคา แอล พี จี ภาคครัวเรือนนั้นยอมรับว่ายังคงต้องใช้เวลาอีกหลายปีเพื่อให้ประชาชนปรับตัวและไม่ให้รับความเดือดร้อนในขณะนี้ เช่นเดียวกับราคาน้ำมันดีเซลแต่จะปรับราคาขึ้นเป็นระยะเพื่อไม่ให้กระทบต่อต้นทุนค่าขนส่งสินค้าซึ่งก็จะมีผลพวงต่อราคาสินค้าอุปโภคบริโภคของประชาชนได้ ทางด้านของรถร่วมขสมกก็เผยค่ะว่าไม่รับผลกระทบหากว่ามีการปล่อยลอยตัวราคาก๊าซ แอล พี จี ขณะที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมก็สั่งเช็คจำนวนรถที่ใช้ แอล พี จี เพื่อทราบถึงผลกระทบ นายชัชชาติสิทธิพันธ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมได้กล่าวว่าจากการประกาศปล่อยลอยตัวราคาก๊าซ แอล พี จี ทุกภาคส่วนของกระทรวงพลังงานที่จะมีผลในวันที่ สิบหก สิงหาคมนี้ในส่วนของกระทรวงคมนาคมได้สั่งการให้กรมการขนส่งทางบกทำการตรวจสอบว่ามีรถสาธารณะประเภทใดบ้างที่ใช้ก๊าซ แอล พี จี และมีทั้งหมดกี่คัน ด้านนางภัทรวดีก่อมจรูญนายกสมาคมผู้ประกอบการรถโดยสารประจำทางได้เปิดเผยว่าการประกาศปล่อยลอยตัวราคาก๊าซ แอล พี จี นั้นไม่ได้ส่งผลกระทบต่อรถร่วมองค์กรขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือว่าขสมก เนื่องจากได้เปลี่ยนมาใช้ก๊าซธรรมชาติหรือ เอ็น จี วี หมดแล้วอีกทั้งยังมีความปลอดภัยกับผู้ใช้บริการมากกว่าด้วย ทั้งนี้ทางผู้ประกอบการกำลังรอผลการพิจารณาจากคณะกรรมการขสมก.เรื่องของค่าค่าโดยสารที่ทางผู้ประกอบการได้ยื่นเรื่องต่อกระทรวงคมนาคมไปก่อนหน้านี้เนื่องจากว่าในปัจจุบันนั้นผู้ประกอบการต้องแบกรับภาระทั้งต้นทุนพลังงานค่าอะไหล่ค่าแรงงานรวมทั้งค่าโดยสารที่รถร่วมขสมก.ไม่ได้รับการพิจารณาปรับอัตราค่าโดยสารจากคณะกรรมการควบคุมการขนส่งทางบกกลางถ้าที่ประชุมนั้นยังไม่มีการนำเรื่องดังกล่าวเข้าที่ประชุมอีกทางสมาคมผู้ประกอบการรถโดยสารประจำทางและสมาคมพัฒนารถร่วมบริการเอกชนและรถร่วมบริการขสมก.จะเดินทางไปยื่นหนังสือต่อนายชัชชาติสิทธิพันธ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมเพื่อทำการทวงถามเรื่องดังกล่าว ขณะเดียวกันทางด้านของสภาพัฒน์ก็เชื่อว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เศรษฐกิจโตร้อยละ ห้าจุดห้า ถึงร้อยละ หก ท่ามกลางวิกฤตยุโรปโดยคาดว่าครึ่งปีหลังนั้นจะโตเร็ว ด้านนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์เลขาธิการคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสสช.มั่นใจเศรษฐกิจไทยเติบโตได้ตามเป้าร้อยละ ห้าจุดห้า ถึงร้อยละ หก ตามที่คาดไว้แม้จะมีความเสี่ยงของเศรษฐกิจโลกโดยเฉพาะปัญหาวิกฤตยุโรปช่วงครึ่งปีหลังที่อาจจะส่งผลกระทบต่อประเทศคู่ค้าของไทยแต่ก็เชื่อว่าจะกระทบต่อไทยในระดับหนึ่งเท่านั้นโดยสมาพันธ์มองว่าครึ่งปีหลังเศรษฐกิจไทยจะสปีดได้เร็วกว่าครึ่งปีแรกโดยจะมีปัจจัยสนับสนุนจากการบริหารประเทศในการลงทุนในภาคเอกชนที่มีมากขึ้นโดยย้ายฐานจากจังหวัดที่ไม่ถูกน้ำท่วมและการเปิดโรงงานมากขึ้นจากการที่ได้รับเงินส่งเสริมจาก บี โอ ไอ รวมทั้งเดือนกันยายนนี้ก็คาดว่าการฟื้นฟูน้ำท่วมจะกลับมาเดินเครื่องได้เต็มร้อยและการลงทุนโครงการพื้นฐานของภาครัฐ ขณะที่ในเรื่องของการส่งออกคาดว่าจะเติบโต สิบสองเปอร์เซ็นต์ โดยในปีนี้เชื่อว่าการตลาดส่งออกในเอเชียนั้นมีสัดส่วนมากถึง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของปีนี้โดยจะสามารถทดแทนตลาดยุโรปที่ชะลอตัวไปบ้างแต่ก็ยอมรับว่าเศรษฐกิจยุโรปนั้นกระทบไปเกือบถึงจีนก็จะมีผลกระทบถึงไทยด้วย และสำหรับโครงการความหวังของเด็กไทยต่อการได้รับแจกแท็บเล็ตก็มีรายงานเข้ามาค่ะว่ากระทรวง ไอ ซี ที นั้นได้ทำการสุ่มตรวจแท็บเล็ตพบว่าต่ำกว่ามาตรฐานซึ่งทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ไอ ซี ที ก็เผยว่ายังไม่ได้รับเอกสารรายงานผลการตรวจสอบแต่อย่างใด มีรายงานข่าวระบุว่ากระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารหรือว่า ไอ ซี ที ได้ทำการสุ่มตรวจสอบมาตรฐานทางเทคนิคแท็บเล็ตป หนึ่ง ตามโครงการคอมพิวเตอร์มือถือสำหรับนักเรียนทุกคนที่จัดหาโดยบริษัท เซนเจอร์สโคป ไซเทฟิฟิก ดีเวล็อปเมนต์ จำกัด จำนวน ห้าร้อย เครื่อง จากจำนวนทั้งหมดที่รับมอบมาแล้ว ห้าหมื่นเก้าพัน เครื่อง พบว่ามีจำนวนแท็บเล็ต เจ็ด เครื่องนั้นที่คุณภาพนั้นไม่ได้มาตรฐานเกี่ยวกับตัวเครื่อง เช่นระบบสัมผัส ทำงานช้า และเกิดปัญหาหน้าจอติดติดดับดับ เป็นจำนวน เจ็ด เครื่อง ที่เสียเท่ากับมาตรฐานที่คณะกรรมการตรวจรับสามารถยอมรับได้ ขณะที่จากการสุ่มตรวจสอบแท็บเล็ตล็อตที่สองที่เพิ่งส่งมาล่าสุดนั้นเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นยังไม่เริ่มต้นเนื่องจากว่าอยู่ระหว่างการรอบริษัทเซินเจิ้นส่งมอบแท็บเล็ตป หนึ่ง ให้ครบจำนวนที่ต้องสุ่มตรวจใหม่เสียก่อน ด้านของนาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทัพรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารหรือว่า ไอ ซี ที ได้กล่าวว่าขณะนี้ยังไม่รับหนังสือรายงานผลการตรวจรับแท็บเล็ตป หนึ่ง จากคณะกรรมการตรวจรับพัสดุจากการจัดซื้อแท็บเล็ตป หนึ่ง โดยคาดว่าจะได้รับหนังสืออย่างเป็นทางการในต้นสัปดาห์หน้าแต่อย่างไรก็ตามคณะกรรมการตรวจรับนั้นมีมาตรฐานและตรวจรับอยู่แล้ว ถ้าเห็นพบแท็บเล็ตนั้นไม่ได้มาตรฐานก็จะมีการดำเนินการต่อ และจะทำยังไงต่อไปหรือถ้าไม่ได้มาตรฐานจะดำเนินการต่อไปต่อไป เอาละค่ะช่วงนี้เราพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้าเรากลับมานะคะจะไปดูกรณีที่ผู้หญิงที่หมิ่นพระบรมฉายาลักษณ์ที่ทางด้านของพรรคประชาธิปัตย์ออกมาเรียกร้องให้เจ้าที่ตำรวจค่ะเร่งดำเนินการโดยระบุว่าเป็นเรื่องที่สะเทือนใจคนไทยและก็เชื่อว่าหญิงคนดังกล่าวนั้นไม่ได้วิตกวิกลจริตนะคะติดตามต่อกันช่วงหน้าค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก